เอาละครับคำถามต่อไปเลยครับคำถามนี้น่าสนใจครับคำถามจากน้องบอย บอกว่าเคยไปมีเพศสัมพันธ์กับรุ่นพี่ผู้ชาย ตอนสมัยเรียนอยู่ปวช ตอนนี้น้องบอยเองเนี่ยมีแฟนเป็นผู้หญิงแต่ใจมันคิดถึงแต่รุ่นพี่ผู้ชายคนนั้นนะฮะตอนที่มีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับแฟนสาวเนี่ยก็จะมีใบหน้าของรุ่นพี่ผู้ชายคนนั้นมาวนเวียนอยู่ตลอดเวลาถามว่าน้องบอยเนี่ยเบี่ยงเบนทางเพศหรือเปล่า
อือฮึ อือฮึ
นี่เขียนถึงเนี่ย
คำถามเยอะเลยว่าเบี่ยงเบนทางเพศหรือเปล่า
อ่า
ถึงแม้ว่าน้องบอยเนี่ยนะครับจะรักชอบผู้ชายด้วยกันเอง โดยไม่ได้รักชอบพอผู้หญิงเลยเนี่ยก็ถือว่ากลุ่มอยู่ในกลุ่มที่เป็นเกย์เราก็ไม่
อืม
ไม่ได้ถือว่าเป็นเป็นความเบี่ยงเบน
อืม
ฮะเหมือนกับคนส่วนใหญ่เนี่ยที่รักชอบพอเพศตรงข้ามเปรียบเหมือนคนส่วนใหญ่ที่ถนัดมือขวา คนส่วนน้อยถนัดมือซ้าย ก็เหมือนกับคนที่รักชอบพอเพศเดียวกันเนี่ยก็เป็นคนส่วนน้อย เราไม่ได้บอกว่าคนที่ถนัดมือซ้ายเป็นพวกที่ผิดปกติหรือเบี่ยงเบน
อืม
ฮะเราไม่ได้กำหนดว่าจะต้องกลับมาถนัดมือขวา แต่คราวนี้เนี่ยคนนี้ก็มีแฟนเป็นผู้หญิงได้
ครับ
เพียงแต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นที่มีความสัมพันธ์ทางเพศกับผู้ชายรุ่นพี่เนี่ยมันก่อให้เกิดความติดใจ ประทับใจหรือฝังใจ
อื
มันตราตรึงอยู่ในความรู้สึก
ม ไม่ได้เกี่ยวว่าเขาเป็นเกย์เป็นตุ๊ดเป็นอะไรไม่ใช่
ฮะมันเป็นความประทับใจในอดีตในเรื่องของเพศรส
ครั้งนั้น
ฮะซึ่งมันฝังลึกมาก
อืม
คราวนี้ ภาพนั้นก็มาหลอกหลอนอยู่เรื่อยๆ
อืม
คราวนี้จะตรงนี้ จะทำอย่างไรก็คือว่าจะต้องสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ เป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ถ้าเขาได้มีโอกาสที่จะมีความสุข มีความประทับใจติดใจกับเพศตรงข้ามเนี่ยความรู้สึกของเดิมก็จะค่อยๆลด ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆครับ
อืม ครับ
อันที่หนึ่งไม่เบี่ยงเบน อันที่สองค่อยๆแก้ไขได้ แต่ต้องใช้เวลา
อืม